ก็จะประมาณนี้ โอ้ น้องฮีโร่ปะลูกปะ
แม่นะ
เอา สวัสดีค่ะ พบกันในช่องอุ้ยสารคามดัมซิ่งนะคะ อุ้ยดัมซิ่งดินด่วนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาดูทีมงานนะคะโรงอิฐโรงปูนนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้น้องฮีโร่พี่ แล้วก็จะมีรถหลายๆคันนะคะ ค่ะ ก็รวมด้วยช่วยกันนะคะโรงปูนค่ะ ก็จะเยอะนิดนึง ค่ะ ตอนนี้ก็เร่งมือกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ฝนรู้สึกว่าฝนเริ่มจะมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นรถของเสียมั่งนะคะ เร่งมือกันหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะฝนกำลังมาค่ะ ยอดมากจริงๆค่ะ
3-4 คัน ผมจะไปเมื่อเช้า
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ไปฮีโร่ด้านหน้ากันนะคะ
มองย้อนกลับไปโอ้ไม่ได้3-4 คัน เยอะกว่า 3-4 คัน
ก็จะมี รถสวยๆหล่อๆกันเพียบเลยค่ะ
เรียกว่าทั้งหก นะ อาจจะเกิน
ก็ นี่นะคะบริเวณวัดนะคะ สวยแล้วก็ใหญ่ไพศาลมากค่ะ
ก็มีศรัทธา
ยอดจริงๆ
มัน บอกว่า อันดับแรก
มันขึ้นไม่ได้ลูก อันนี้เป็นรถเสียจวดนะคะ